เขานะ
เหมาะกับเขามากเลยนะ
เขาอยู่วงการมาก่อนเราไปเรียกเขาน้าได้ไง
เหรอตอนอ๋อใช่เด็กๆผมยังดูผลงานเขาอยู่
จำได้ไหมตอนเด็ก
น้องเอ๊ะคะเดี๋ยวถึงตาน้องเอ๊ะร้องแล้วนะคะพิธีกรกำลังนำเข้าค่ะ
จ้าแม่นุ่น
มาฟังคุณนุ่นรุ่งทองร่วมทองนะครับ
เอาเพลงที่ท่านไม่เคยได้ยินมาก่อน
โอ้ย
สาวรำวง
อายุ15ได้มาเป็นสาวรำวงมาใส่กระโปรงวับวับแวบแวบ ไฟสลัวมัวเหมือนคืนเดือนแรมอาราอาแรม บนฟอเต้นรำเราเกิดมาเป็นคนต้อยต่ำกระด่างกระดำดังเม็ดดินเม็ดทราย สาวน้อยใจกล้าต้องมาเป็นสาวรำวงนางตีคิ้วโกงรอบัดโพงจากชายปากพูดจาขออย่ามากลำกลายนิดเดียวก็ได้อย่ามาไปนะพี่จ๋า โปรดมองฉันเป็นแค่เพียงอาหารตาเห็นใจเถิดนะคู่ขาเต้นรำวง มีผู้เฒ่ากำลังเฝ้ารอทั้งแม่และพ่อคอยเฝ้ารอคุณนุนส่งจึงปล่อยลูกสาวที่รักมาเป็นสาวรำวงจึงปล่อยลูกสาวที่รักมาเป็นสาวรำวง ก็คงเข้าใจแล้วว่ายายสาวใจกล้ากระโดดขึ้นบนเวที มีผู้เฒ่ากำลังเฝ้ารอทั้งแม่และพ่อคอยเฝ้ารอใจบุญนุนส่งจึงปล่อยลูกสาวที่รักมาเป็นสาวรำวง ปล่อยลูกสาวที่รักมาเป็นสาวรำวง ก็คงเข้าใจแล้วว่ายายสาวใจกล้ากระโดดขึ้นบนเวที
เป็นไรเป็นอะไรฮะ
ขอบคุณแดนเซอร์นะครับ
คุณเป็นอะไรของคุณเนี่ย
คุณนุ่นคุณไปเหยียบเท้าแดนเซอร์ผมเหรอครับ
ดิฉันก็ยังงงอยู่เลยค่ะ
ไม่ลองร้องไปอ้า อ้า
น้องเขารับประทานจิ้งหรีดกันมาหรือเปล่า
เป็นไรอ่ะ
แม่
คือแดนเซอร์ของเราเนี่ยพอแก
มันจริงๆ
ฮะ
เต้นไปสักพักพอแกได้เครื่องติดได้อารมณ์เลยแก ทันที
อ๋อแกไม่ได้สตาร์ทเหรอคะ
ได้
แล้วเลิกออกไปนึกว่าอย่านึกว่าไปพักนะครับออกไปอ้า
ไป
ไปร้องต่อข้างนอก
แสดงว่าร้องดีมากให้อารมณ์กับแดนเซอร์มาก
โอ้โหสนุก
ใช่ครับ
เหรอคะถึงออกมาอ้านี่เลยค่ะโอเค
เนี่ย
ขนาดเพลงนี้เป็น
ใจให้ปีนนะคะ
อะไรนะฮะ
หมุนไม่เต็มใจให้ปีนนะคะ
เอาลูกบอลใส่กระเป๋าดีกว่าค่ะ เดี๋ยวมันหลุด
ระวังจะเม็ดโฟมจะเข้าไปในร่างกายนะครับอย่า
เวลางมอย่าอ้าปากนะครับ
อะไรคะ โอเคค่ะ ถ้าลงดีๆนะคะพี่ถ้าดิฉัน
เวลางม อย่า ยิ้มนะ
โดดเข้าไปเลย
ซุดช่วยหิ้วขึ้นมาด้วยนะคะ
ได้ครับได้ครับผมแข็งแรงอยู่แล้ว ไม่สุดนี่ฮะ
อ้าวคุณต่อเชิญ
ตายแล้วน้องต่อลงมาเนี่ยโฟมจะล้นออกเนาะ
นะครับไปเอาลูกบอลใส่ไว้ในกระเป๋าที่อกเสื้อนะครับ
ตาย
กระเป๋า
คุณต่อ
แล้วค่ะ
ที่อกเสื้อมีนะครับ
อย่ายิ้มอย่ายิ้มเวลาลงไปงมเดี๋ยวมันเข้าปากจริงๆ
เอาไปได้หลายๆใบคุณต่ออย่าเส้นตื้น
คายคายห้าม
หายใจเลยนะ
มาค่ะ
อ้าวพร้อมไหม พร้อมนะครับ1 2 3เริ่มครับ
เริ่มครับ เอาให้ได้หลายๆใบนะครับสัก4 5 ใบแล้วก็ค่อยไปคว้าง คุณต่อได้เยอะมากเลยนะครับคุณต่อตอนนี้ได้ประมาณ6ใบแล้ว
ตอนนี้ตอน นำอยู่นะคะ
ครับมีโยนให้ด้วยนะครับ เวลาตอนนี้นะครับเหลืออีก90ประมาณ95วินาทีนะครับเยอะแล้วไปได้แล้วนะครับไปได้แล้ว
คุณต่อมาแล้วนะครับ ห่วงยาวครับ เอาละจะแม่นหรือเปล่า
คุณนุ่นเร็วหน่อยครับคุณนุ่น
โอ้แม่นมากครับไม่เป็นไรครับถือว่าเข้าแล้วครับทะลุไปแล้วนะครับ2 ลูกแล้วนะครับ เข้าแล้วโอ้โหแม่นจริงๆอ้าวไปนู่นแล้วครับ เข้าแล้วครับไม่เป็นไรครับ
ปาแรงๆหน่อยครับคุณต่อปาแรงๆหน่อยไม่ต้อง เหลือเวลาอีก ประมาณ50วินาทีนะครับหยิบได้สักลูกสองลูกแล้วไปปาได้เลยนะครับ
มีไหมไม่มีรีบไปหยิบนะครับ
ปาแรงๆหน่อยครับ
เร็วครับ เวลาเหลืออีก41วินาที เข้าแล้วนะครับ
ได้ครับได้
ได้แล้วนะครับอันนี้ ได้แล้วครับ กลับไปเอาครับเร็วครับ
เหลืออีกประมาณ26วินาทีเอาสักสองลูกพอครับ
เวลาเหลือ 25วินาที
อีก24แล้ว
รีบไปเลยครับรีบไปเลยครับ
20 แล้ว
2 ลูก 3 ลูกพอแล้วครับ
ลูกเดียวก็พอสองลูกพอครับ
2 ลูกพอแล้วครับ
แล้วปาแม่นๆ10
9แล้ว8แล้ว2ไม่ได้โอ้ไม่ได้
หมดเวลานะครับ หมดเวลาแล้วเชิญทั้งคู่เชิญข้างบนเลยครับ
เชิญครับเชิญ เนี่ยแสดงว่าไม่ค่อยได้ไปงานกาชาดถ้าไปเนี่ยเขาจะมีเกมแบบนี้บ่อยๆพวกปลาเนี่ยจะเก่งเลย
ทั้งสองท่านเอาละครับ
ดิฉันไปค่ะ
คุณตอบ
แต่ไม่ได้ไปปาไปเป็นเป้าค่ะ
ไม่เป็นเป้า
ให้เขาปาค่ะ
เดี๋ยวผมจะดูให้นะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างครับ
นะครับ ดูผลงานแล้วนะครับก็น้อยเหลือเกินนะฮะ
ต้องเปรียบเทียบค่ะ
จะเริ่มจากใครก่อนดี
แม่สีฟ้าก่อน
อ้าว
5,000 บาทค่ะ
5,000โอ้โหนะครับคุณนุ่นนี่โชคดีจริงๆ 5,000 ต่อเป็น 15,000ต่อ 3,000 แล้ว
สีเขียวรู้สึกจะหมดแล้วนะครับทางนู้นมีไหมครับ อ๋อเหลืออีกอันหนึ่งนะครับ ของคุณต่อนะครับรองเท้าเบรเกอร์ 4 wheel นะครับสำหรับเล่นกีฬาทุกอย่างเลยนะครับ เป็น
5,000 บาท ไล่มาเป็น 8,000 ต่อ
ค่ะ
15,000 นะครับคุณต่อ
งั้นสีฟ้าทางนู้นเหลือ
เหลือคุณนุ่นตรงนี้นะครับสีฟ้าของคุณนุ่นนะครับ
คุณนุ่นยังไม่หมดนะครับเยอะเลย
ลูกอมท็อปท็อปอร่อยเด็ดเม็ดโต
อย่างนั้นเลย
เป็น 25,000 ต่อ 8,000 ยังไม่หมดอีก
ยังไม่หมดครับของคุณนุ่นอีกนะครับ
ยังไม่หมดอีก
ตรงนี้เป็นอาหารปลาซากุระอันนี้คนก็ชอบปลาก็ชอบ ออกมาเป็น
3,000
3,000
เบ็ดเสร็จเรียบร้อย
หมดหรือยังเอ่ย
หมดแล้วค่ะ
นะครับ
หมดแล้วนะครับ
หมดแล้วนะครับไม่มี
ค่ะ
งั้นไล่
แล้ว
เฉลยป้ายก่อนนะคะบริษัท
เฉลยที่เหลืออยู่นะครับ
Trading Plus จำกัดผู้ผลิตและจำหน่าย
กันว่าโอ้โหคุณนุ่นนะครับลอยลำเลยนะครับ
โอ้ย
มี 28,000 นะครับส่วนคุณต่อนะครับมี 8,000 ปลาไม่ค่อยเข้านะฮะ
โอ้เขาจริงๆเขาไปปาก่อนด้วยอ่ะแล้วดิฉันก็ไปเล็มๆของเหลือเขาอะ
เหรอฮะ
เล็มไปเรื่อยๆ
ผมได้ยิน
ปลาไม่ค่อยเข้านะฮะ
คุณต่อเขาใช้เวลาป้ายอยู่ข้างล่างระยะต่ำเขาไม่อย่างนี้นะฮะเขาใช้แบบ
อ๋อเขา
แม่
อ๋อเหมือนเบสบอล
ถนัด เหวี่ยง
ใช้พิชเอานะครับ
ปาแรงไปนิดนึง
คือไม่รู้จะทำยังไงแล้วล่ะครับพี่
ไม่รู้ทำไง
จะตายยังไงดีแล้วฮะ
ไม่เป็นไรครับน้องต่อน้องต่อจะกินก๋วยเตี๋ยวได้อีกหลายหมื่นชามทีเดียวนะครับ
โอ้ย
เพราะว่าชุดเครื่องนอนซาตินคุณภาพเพื่อคุณนะครับมอบเงินรางวัลให้น้องต่อ 20,000 บาท
ขอบคุณครับ
ส่วนคุณนุ่นก็มีนะครับ
ค่ะ
28,000 บาทเป็นทุนสำรองไว้นะครับเป็นทุนสำรองไว้
ค่ะ
เผื่อจมน้ำใช่ไหมพอจมน้ำเรามี 20,000 ให้
บนบก เผื่อว่าจมน้ำปอดบวมอะไรไปนะฮะ
หมายถึงประกันชีวิตใช่ไหมคะ
แช่งคุณนุ่นเหรอคะเนี่ย
ขอบคุณ
เอ๊ะได้ข่าวว่า
ฮะ ว่าอะไรคะ
ดำน้ำอะไรกับเขาด้วย
ขอโทษอันนี้ไม่อยากคุยนะคะเรื่องดำน้ำนี่เด็ด
นั่น
อย่าให้ดำเลยคุณหนุ่มท่าทางลีลาจะเยอะ
ทำไม เดี๋ยวดูตอนดำน้ำ
เดี๋ยวดูตอนดำว่าจะเป็นยังไงนะครับคนนี้เก่งดำน้ำด้วยอะไรนะครับเรากำลังรอโทรศัพท์ท่านผู้ชมอยู่นะครับที่โทรมาเชียร์คุณต่อนะครับ
กลับมาแล้วนะครับ
ตอนโทรมานี่ก็คงตั้งใจว่าคุณต่อไปถึงรอบสุดท้ายแต่ก็อย่างว่าแหละครับดาวรุ่งกำลังจะขึ้นมาอย่างนี้
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วไปว่าน้องฟ้าอีกแล้ว
ต้องว่า
ครับขอฟังนะครับสวัสดีครับ
ฮัลโหล
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณต่อคุยเลยครับ
คุณต่อคุยเสียงคล้ายๆกันด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับชื่ออะไรครับ
ชื่อวิวัฒน์ครับ
วิวัฒน์นะครับ
คุณวิวัฒน์
เขาเขินๆหน่อยๆ
โทรมาจากไหนคะเนี่ย
คุณวิวัฒน์โทรจากไหนครับ
กำแพงเพชรครับ
เฮ้ยก็เหนือ
กำแพงเพชร
เอ้ย
คุณวิวัฒน์สบายใจดีนะครับ
ครับ
เสียงเขาเหมือนไม่สบายใจหรอคะ
คุณวิวัฒน์ครับ
ครับ
ครับ
ชมรายการเราอยู่แล้วครับ ชมอยู่หรือเปล่าครับ
ตรงครับ
ครับอาทิตย์หน้ารบกวนมารับรางวัลหน่อยนะครับ
ชมนะครับ นะฮะ
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ครับ
ถ้าไม่รบกวนเวลามาก
รายการไม่ค่อยสนุกหรือเปล่าครับคุณ
คุณวิวัฒน์หลับแล้วเหรอคะ
พี่อย่าแซวคนที่เชียร์ผมสิครับ
เสียงเขาเหมือนหลับอ่ะ
คุณวิวัฒน์สัปดาห์หน้ารับรางวัล 10,000 บาทนะครับ
นะครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่หลับ
อยากเห็นคุณวิวัฒน์เดี๋ยวสัปดาห์หน้าได้เห็นนะครับท่านผู้ชมครับ
สัปดาห์หน้า พบกันแน่พบกันแน่สัปดาห์หน้า
ว่าคุณวิวัฒน์จะหล่อขนาดไหนยังไงนะครับ เอาละครับช่วงนี้ขอบคุณน้องต่อนะครับแล้วช่วงหน้ารอดูคุณพี่นุ่นเขาดำน้ำแล้วกันนะครับ
นะ
นะ
ขอบคุณ
คุณนุ่นดำนะ
ก็ได้อายม
พี่กันนะขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณคุณต่อมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตอนนี้น้องฟ้าพิธีกรภาคสนามของเราจะสัมภาษณ์คุณนุ่นนะครับผู้ที่กำลังจะดำน้ำครับ
ครับ เชิญตัดภาพไปพบได้เลย
คุณนุ่นหายหอไว้ยังคะเนี่ย
ดีขึ้นแล้วค่ะจากเมื่อกี้นี่เหนื่อยมากตอนนี้สดใสขึ้นค่ะ
เห็นไหมครับ แกแพรวพราวจริงๆ
อ๋อมีลีลาเยอะเลยนะคะ
ลีลามีลีลาเยอะเลยค่ะน้อง มีลีลาค่ะ ลีลาลีลา
ลีลาค่ะลีลาค่ะ
ก็มีพออยู่บ้างค่ะ
อ๋อได้ยินว่าดำมาหลายปีแล้ว
ค่ะ ก็ดำมาตั้งแต่เกิดนะคะไม่เคยขาวเลยค่ะ
โอเคเข้าไปดำเลยดีกว่าค่ะ
ท่าทางเด็กเราจะสู้เขาไม่ทัน
ท่าทาง จะสู้ก็ไม่ได้
ไม่ไหว
เด็กเราจะเอาไม่ทัน
นี่คุณมากลั่นแกล้งอะไรเด็กผม
นี่
ไม่ได้จัดแกล้ง
คุณนุ่นนี่นะครับเป็นแชมป์2 ปีซ้อน Synchronized Swimming นะครับระบำใต้น้ำ
ไปซ้อน
นี่คนนี้2 ปีซ้อน
นะฮะแล้วเม็ดโฟมจะร่วงปรูลงมา
เคยเห็นไหมคะ 2 ปีซ้อนนี่หมายถึง2 ปีซ้อนยังไม่โผล่ค่ะ
ใช่ครับ อ้าวไปดูซิว่าจะเป็นยังไงบ้างเชิญเลยครับ
ครับ เธอเรียนดำน้ำมาด้วยนะครับ
ครับครูฝึกตายไป2 คนนะครับตอนสอนเธอ
ว้าย ยังมีชีวิตอยู่นะคะพี่การ
อ๋อยังมีอยู่นะ ยังอยู่นะฮะ
แค่พิการดูสิ เย็นชื่นใจนะฮะ
20 เหรียญนะครับถ้าคุณนุ่นเก็บได้หมดนะครับ100,000 บาทเอาไปเลย
จาก Rejoice My 2 in 1
ได้ครับทำอะไรก็ได้ตามสบายครับ มีเวลาให้1 นาทีนะครับ ถ้าพร้อมแล้วบอกครับพร้อมนะครับ พร้อมแล้วน้ำมาครับรอเดี๋ยวนะครับคุณนุ่นน้ำมา น้ำมาอะไร
ปลากินมด น้ำลด
ต่อผุด
มดก็ผุด
พร้อมนะครับ1 2 3
ไป หมดเวลาลงไปแล้วครับ1 นาที
น้ำค่อนข้างแรงนะครับวันนี้แล้วก็ใสดีทีเดียวนะครับคุณนุ่นก็น่าจะเก็บได้เยอะทีเดียวนะครับดูซิว่าเป็นไง
ครับการลอยตัวใช้ได้เลยนะครับ
ก็มีข่าวประชาสัมพันธ์นะครับเมื่อท่านผู้ชมชมตอนนี้ครับชม 07 Show จบแล้วนะครับติดกับโรงแรม Imperial Queen's Park นั่นเองนะครับตอนนี้เขากำลังมีงานทวยราชสดุดี 50 ปีเฉลิมขวัญนะครับ
ครับในวโรกาสนะครับ50 ปีราชาภิเษกสมรสและ50 ปีบรมราชาภิเษกนะครับ
ครับ
เรามีกิจกรรมนะครับพร้อมด้วยการแสดงดนตรีนะครับจากวงเฉลิมราชนะครับพร้อมนักร้องที่มีชื่อเสียงมากมายนะครับงานเริ่มเวลาประมาณ
เฉลิมราช
17:30 น.ถึง 21:30 น.ครับ
พอดีเลย 07 เลิกปั๊บไปร่วมงานได้เลยนะครับคุณนุ่นมาแล้วนะครับ
ครับ มาแล้ว
ไม่ว่าเธอจะอยู่ในชุดใดเธอก็จะมีลีลาตลอด
นุ่นไหนนุ่นไฮเปอร์
ไม่หยุดเลย
คิดว่าหมดไหมครับคุณนุ่น
ไม่หมดนะคะน่าจะไม่หมดค่ะ
เอามาใกล้ๆหน่อยครับ
ทำไมล่ะครับ
เหรอครับ
ก็แหมพ่นแรงขนาดนั้นนะคะ
แต่หน้ายังอยู่นะครับหน้ายังดีอยู่มาก
อ๋อยังดีอยู่ใช่ไหมคะ
หน้ายังไม่หมด
หน้ายังเหลือใช่ไหมคะ
ยังเย็นเหมือนเดิมนะ
ดิฉันไม่ได้แต่งหน้าเลยค่ะ
เหรอครับ
อันนี้สวยธรรมชาตินะคะมันก็ติดอยู่
เหรอฮะ
นะครับ
ได้
อ๋อค่ะ
สวยทิพย์นะครับ
รู้สึกมาสคาร่าเข้าตาค่ะ ไม่ได้แต่งเลย
เอาเป็นว่าเรามานับกันเลยดีกว่าครับคุณนุ่น
อ้าว
ค่ะ
ดูซิว่าจะมีกี่เหรียญนะครับ
โอ้ยหมดแรงช่วยหยิบหน่อยสิคะ
ไว้ให้คุณฟ้าแล้วกันนะฮะ
จะยิ่งนิ้วหักอยู่
เดี๋ยวนะคะ หยิบอะไร
โอ้โ
เอาละครับมา
คะ
หนะฮะ
ดูกันโยนวางไว้ในนี้หมดเลย
ล้วนๆนะครับมี07ติดมาบ้างนิดหน่อย
อันนี้รู้สึกจะใช้เท้าเขี่ยโอ้ยโทษค่ะ
นี่คุณไม่ได้ใช้ไมค์คุณพูดเขาไม่ได้ยิน
อ้าวเหรอคะอันนี้รู้สึกว่าจะใช้อย่างนี้ได้ยินไหมคะ
ท่านผู้ชมไม่ ได้ยิน
คุณหยิบมาให้หมดก่อนแล้วกันครับ จะปล่อยมุกอะไรเดี๋ยวทีหลังนะฮะ
ผมจะได้นับเลยนะครับ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ
หมดยังครับ
มีอีกไหมฮะ
หมดหรือยังครับ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ
หมดแล้ว
จะให้ช่วยล้วงไหมคะ
มีแว่นไหมคะจะดำดู หมดแล้วค่ะหมดแล้ว
หมดแล้วครับ
หมดแล้วนะคะ
มุกเยอะจริงๆพักผ่อนบ้างนะครับคุณนุ่น
นะครับ
หนึ่ง
โอ้ย
ตกใจนับไม่ทันใช่ไหมฮะ
เบาๆค่ะ
ต่อไปสองนะครับ
ห้า จะพูดอะไรไหมฮะ
ไม่พูดค่ะใช้ท่าอย่างเดียวไม่มีค่ะ
มีอะไรจะพูดอีกไหมครับ
10 เหรียญ
เหรียญครับ
ขอบคุณค่ะไม่ทำหน้าสงนสงนขอบคุณ
แหมเสียชื่อนักดำน้ำ
ไม่ใช่เวลาเราบอกว่าเป็นนักดำน้ำเนี่ยเราจะนึกว่าหมามันต้อง
ถือไว้เลยก็ได้นะฮะ
10 กว่าเหรียญขึ้นไป
10 เหรียญเอง
ใช่นะครับ
ก็ฝึกดำมาเนี่ยดำสวยค่ะไอ้ดำงมเหรียญไม่ค่อยได้ทำค่ะ
อ๋อ
นะคะเมื่อกี้เห็นท่าสวยไหมคะมีแหวก
ท่าสวยครับ
สวย
ว่าย
ท่าสวย
มากนะครับ
แต่เหรียญไปไหนไม่รู้นะคะแหวกว่ายอย่างเดียวเลยโอ้ 10 เหรียญ
เป็นการโชว์สรีระ10 เหรียญนะครับเหรียญละ
สรีระ
3,000 บาทนะครับก็รวมเป็นเงิน 30,000 บาท
30,000 บาทครับ
ขอบคุณค่ะ
จาก Rejoice 2
ขอบคุณค่ะ
Rejoice My 2 in 1 นะครับ
in 1 ได้รับไปเรียบร้อยแล้ว
คุณนุ่นก็รับไป 30,000 บาทนะครับทั้งหมด 10 เหรียญตอนนี้คุณนุ่นรับไปแล้ว
ค่ะ
รับแล้วต้องให้ท่านผู้ชมทางบ้านรับบ้าง
นะ ครับ
ไปทางด้านนู้นเลยครับ
โอเค
ที่คนอรถทิพย์นะครับ
คณรถทิพย์
แม่ขนอฉากใหม่
ฉากใหม่สดใสต้อนรับทองคำหนัก40 บาทแล้วนะครับเดือนนี้
ขนอรถทิพย์นะครับเราจะให้คุณนุ่นจับท่านผู้ชม ไม่ใช่ไปรษณียบัตรใช่ไหมชิ้นส่วนของขนอรถทิพย์ที่ท่านผู้ชมส่งมานะครับ
จับชิ้นส่วนของรถทิพย์นะครับ
ค่ะ
ถ้าหากทายจำนวนเหรียญที่คุณนุ่นจับได้ถูกต้องนะครับทองคำหนัก40 บาทเป็นของท่านผู้ชมทันทีเลย
ทันทีนะครับ
ค่ะแต่ก่อนหน้านั้นต้องเลือกเป็นว่าเป็นหมูหรือเป็นไก่ใช่ไหมคะ
อ้าว หมูหรือไก่ครับคุณนุ่นหมุนเลยครับ ไฮเทคไหมฮะ
ไฮเทคมากนะฮะ
นี่ต้องใช้ตังค์ด้วยนะคะหยอดไปแล้ว5 บาทค่ะ
ล่วงมาแล้วครับ
ล่วงมาแล้วครับ
เป็น
เราใช้งานเธอหนักมากครับหยิบมาแล้วบอกด้วยครับรถอะไรครับ
เอ็กเอ็กเอ็กกุ๊กกุ๊กรถไก่ค่ะ
รถไก่นะครับ เราก็จับไก่กันทางด้านนี้เลยครับรถไก่
จับไก่กันเลยเหรอคะ
ครับจับเลยครับ
หนึ่งชิ้นกลางอากาศ
ว้า ขนมอร่อยมาก
เห็นไหมครับ
มาแล้วนะครับถ้าเป็น10
อร่อยมาก
เหรียญนะครับก็จะได้รับทองคำหนัก40 บาทนะครับถ้าถ่ายว่า10 เหรียญนะครับ
คุณวราพรแก้ววิเชียรนะครับจากสุขาภิบาล2บึงกลุ่มกรุงเทพนะครับ
โอ้ใกล้ๆนี่เองนะครับ
ทายว่าคุณนุ่นจะเก็บได้14 เหรียญเจ้า
แม่ นะครับ
เพราะฉะนั้น
เห็นผิดเป็นชอบไปนิดนึง
ทองคำ นี่จริงๆ14 เหรียญน่าจะได้นะนักดำน้ำอ่ะ
ใช่นิดเดียวเอง
ก็ได้แต่
เนี่ยไปแกล้งคุณวราพรเขาหยิบมาได้แล้วไม่ยอมหยิบ
ใช่ ก็โยนทิ้งไป
ไม่ได้แกล้งเลยจริงๆหยิบได้15
นะครับ
อ๋อเหรอ
อ๋อแล้วปล่อยไป
ก็พลาดไปนะครับทองคำ40 บาทก็ยังไม่ออกไปนะครับ
ก็จะมาดูกันว่าคุณวราพรจะได้กี่ทองคำหนักเท่าไหร่
เท่าไหร่
กี่บาท
ข้างหลัง
นะครับทาง
นะคะ
นี้นะครับ
นี้นะครับ
คุณภาพของขนมรสทิพย์จะผัดทอดหมักยำแกง
หมักยำแกงและก๋วยเตี๋ยว
เอาป้ายไหนดีคะ
ก๋วยเตี๋ยวก็ได้
อะไรดีเหรอคะ
ในนี้มีทั้ง1 บาท2 บาท1 บาท 50หรือ 50
และ 50 ตังค์ก็มีนะครับเลือกให้ท่านผู้ชมทางบ้านครับ
เรา ชอบแบบน้องต่อเขาชอบเล่นเตี๋ยวค่ะก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวนะฮะ
ก๋วยเตี๋ยวครับ
ก๋วยเตี๋ยวนะคะ
ออกมาเป็น
2 บาทได้2 บาท
2 บาทไหม
1 บาท
1 บาทค่ะ
เหมือนครับ
ก็ได้ตามปกติฮะบาทหนึ่ง
ของดิฉันขี้เหนียวยังไงไม่รู้นะ
ทองคำหนัก 1 บาทไม่เป็นไรครับไม่
ครับ
ค่ะ
เป็นไรได้ทองคำหนัก1 บาทไปนะครับ
ส่วนคุณนุ่นนะครับนี่นะฮะ
คุณนุ่นจะได้รับ
เอ๊ะค่ะ
ขนอรสทิพย์นะครับมีหลายแบบหลายขนาดหลายรส2 รสหมูกับไก่นะครับ
ค่ะ
ไปปรุงอาหารหมักทอดยำอะไรนะคุณหนุ่มพูดเร็ว
หมักทอดยำแกงนะครับหรือก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
อร่อยหมดเลยนะครับทำอาหารตัวเองเป็นไหมฮะ
ชอบทำค่ะ
เลยครับ
เจ้า
แต่
แม่
ทำอะไรฮะ
ไม่มีใครทานค่ะ
<laughs> นะฮะ
เอาละครับไป